สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอบ้านพึ่งศิลป์นะคะ บ้านพึ่งศิลป์เป็นสถานที่ตลาดริมคลองค่ะ อยู่คลองบางหลวง จุดขายและจุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็คือ งานศิลป์และการเวิร์กช็อปงานศิลปะนั่นเองค่ะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานด้านศิลปะนะคะ สามารถเริ่มต้นที่จะร้อยลูกปัดหรือระบายสีได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ โดยการเดินทางนะคะ เราสามารถนั่งรถไฟมาลงที่ เอ็ม อาร์ ที บางไผ่ค่ะ เดินไปทางซอยเพชรเกษม ยี่สิบ ต่อวินไปที่วัดทองสารางามค่ะ ราคา สิบ บาทนะคะ พอถึงป้ายแล้วเดินเข้าไปริมคลองนะคะ ก็จะเจอบ้านพึ่งศิลป์เป็นหลังแรกเลยค่ะ บ้านพึ่งศิลป์นะคะ ในเวลาทำการเปิดเริ่มที่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์ค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกหน้าร้านบ้านพึ่งศิลป์นะคะ เราสามารถทำกิจกรรมและพร้อมชมกับบรรยากาศข้างนอกหน้าร้านได้เลยค่ะ โดยจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ล่องเรือผ่านไปด้วยค่ะ และยังมีเครื่องดื่มที่ให้บริการด้วยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ สามสิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเราก็จะไปดูภายในร้านกันนะคะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะคะของบ้านพึ่งศิลป์ค่ะ โดยหลวงพี่ล่านะคะ ได้เลือกวาดรูปปฏิทินค่ะ และนี่คือผู้คนที่ร่วมทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระบายสีหรือวาดรูปนะคะต่างๆ นี่คือดิฉันนะคะที่เลือกร้อยลูกปัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชั้นล่างนะคะ ของบ้านพึ่งศิลป์มีทั้ง เอ่อ ร้อยลูกปัดหรือว่าของตกแต่งน่ารักต่างๆนะคะ เราสามารถถ่ายรูปได้ค่ะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะจะมีแอร์แล้วเราสามารถนั่งได้ทั้งวันเลยค่ะในการทำกิจกรรมนะคะ ใครสนใจร้อยลูกปัดก็มาเลือกตามที่เขามีไว้ให้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากระบายสีก็จะมีจานสีให้นะคะ ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ได้เสริมสร้างให้ทุกคนได้มีกิจกรรมและมีผลงานด้านศิลปะเป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะที่บ้านพึ่งศิลป์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ